สวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาการ ล้อดังลั่นนะครับล้อดังลั่นเนี่ยนะครับอ่าผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์เข้ามาในเรื่องของอาการล้อดังลั่นนะครับโดยเขาบอกว่า ผมได้เอาไปให้ช่างซ่อมมาแล้วนะแต่มันไม่หายหมดตังไปเป็นพันแล้วมันไม่หายนะครับช่วยวิเคราะห์อาการให้ทีมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับอ่าเขาไม่ได้ระบุรุ่นมานะเอาละนะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของ อ่านี่เลยนะจานดิสอ่าไม่ใช่จานดิสเบรกอ่าดุมล้อนะครับดุมล้อนะไม่ใช่จานดิสเบรกอ่า นะครับอ่าบางครั้งบางทีบางครั้งบางทีนะ รถของเรานะมันอาจจะไม่ได้ดังที่เรื่องของโซ่สเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับในอาการดังลั่นในขณะที่เราขับขี่ไปนะครับทุกท่านนะผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสมาที่โดยอ่า โดยเฉพาะไอ้รถที่เป็นล้อซี่ลวดนะล้อซี่ลวดเนี่ยนะครับมันสามารถดังได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าซี่ลวดของเรามีอาการหลวมนะซี่ลวดของเรามีอาการหลวมเนี่ยนะเราจับขยับดูได้เนี่ยไอ้นี่เห็นไหม เนี่ยนะครับ อ่าเมื่อกี้ดังอยู่เนี่ย เนี่ย ดังลั่นได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าซี่ลวดของเราหลวมนะครับแต่ถ้าหากว่าบางทีรถของเรานะครับ อาจจะเป็นล้อแม็กอ่าในเมื่อเป็นล้อแม็กก็ตัดปัญหาเรื่องของอาการซี่ลวดหลวมวงล้อดุ้งอ่าเราก็ตัดออกไปทีนี้เราก็จะมาโฟกัสในเรื่องของชุดลูกปืนนะชุดลูกปืนล้อ นะครับลูกปืนล้อลูกปืนสเตอร์นะครับมันสามารถดังได้ทั้งหมดนะครับบางทีเราต้องถอดออกมาแล้วก็มาหมุนดูนะครับว่ามันสะดุดมือหรือไม่นะหมุนดูมันสะดุดมือหรือไม่เขย่าดูมีเสียงดังหรือไม่นะครับถ้าหากว่าปกติแล้วนะครับให้เราไปสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เราจะแนะนำก็คือ เวลาที่เราขันเพลาล้อเวลาที่เราขันเพลาล้อเข้า ขันล้ออ่าขันเพลาล้อเข้าแน่นแล้ว ล้อฝืดไหม อ่าให้ไปให้ไปลองเช็คดูขันล้ออ่าขันน็อตล้อเข้าแน่นแล้วล้อมีอาการหมุนฝืดไหม ถ้าขันน็อตล้อเข้าแน่นมีอาการหมุนฝืด นะอ่าลูกปืนใหม่นะถ้าเป็นลูกปืนใหม่ขันเข้าแน่นแล้วมีอาการล้อหมุนฝืดให้ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะอ่าว่าเป็นที่บูชตัวนี้นะ บูชแกนกลางตรงดุมล้อเนี่ยบูชแกนกลางตรงดุมล้อถ้าหากว่ามันสั้นเกินไป นะครับถ้าหากว่ามันสั้นเกินไปเวลาขันบีบปั๊บเนี่ย เวลาขันบีบมันจะบีบตรงแกนกลางใช่ไหมเวลาเราขันอ่ะมันจะบีบตรงแกนกลางแกนกลาง แกนกลางมันขยับนะข้างโน้นก็ขยับมาข้างนี้ก็ขยับเข้าไปมันทำให้เกิดอาการดึงรั้งที่ตัวลูกปืน นะครับอ่า ทีนี้พอเราขันเข้าไปฝืดปั๊บใช้งานนานไปอ่าไม่นานหรอกนะมันก็จะมีเริ่มอ่าเริ่มมีเสียงดังเนื่องจากว่าลูกปืนมันวิ่งเบียดกันกับ ปลอกขอบนอกอ่าปลอกขอบนอกปลอกขอบขอบในเนี่ยมันจะเบียดกันนะทำให้เกิดอาการสึกหรอแล้วก็ดังลั่นนะครับทุกท่านนะอ่าตามนี้นะครับเวลาที่ มันเกิดปัญหาขึ้นทำไงนะครับ อ่าเราก็เอาใส่ตัวนี้ลงไปก่อนเอาเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็มาวัดดูนะครับมาวัดดูว่า ไอ้บูทตรงเนี้ยบูทตรงเนี้ยนะไอ้บูทตรงนี้กับขอบเนี่ยกับขอบบาลูกปืนมันเสมอกันไหมบูทตรงนี้กับขอบบาลูกปืนจะต้องเท่ากันนะจะต้องเท่ากันนะครับทุกท่านห้ามสั้นกว่าเป็นเด็ดขาดถ้าสั้นกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับขันเพลาเข้าล้อฝืดแน่นอน นะในกรณีที่เป็นลูกปืนใหม่แต่ถ้าลูกปืนเก่าขันเข้าไปมันไม่ฝืดหรอกเพราะว่าลูกปืนมัน มันสึกมันหลวมไปแล้วมันคลอนนะอ่ามันคลอนไปแล้วนะครับมันอ่าก็เลยไม่ฝืดสำหรับลูกปืนเก่าแต่ถ้าเป็นลูกปืนใหม่เนี่ยบูทแกนกลางสั้นขันเพลาเข้ามันจะฝืดนะฝืดมากเลย นะครับทุกท่านทีนี้ทีนี้นะ ลูกปืนบางตัวมันเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยมันดังมันดังตั้งแต่โรงงานนะอ่ามันดังมาตั้งแต่โรงงานมันเป็นปกติแหละ อ่าเขาออกแบบมาเพื่ออะไรเพื่อตรงนี้เลย เพื่อแกนบูทสั้นเวลาที่ขันบีบแกนกลางเข้าไปเวลาที่ขันบีบแกนกลางเข้าไปมันก็จะยังคงมีระยะฟรีอยู่นะครับอ่าตรงนี้ให้ไปสังเกตลูกปืนด้วยถ้า บางทีเราเอาลูกปืนตลับที่มันแน่นเกินไปมาใส่ขันบีบลูกปืนมันจะแตกไวเพราะว่าแกนกลางมันสั้นแต่ ลูกปืนบางตัวมันแน่นแน่นดีจริงๆนะแต่ว่าแกนกลางสั้นขันขันบีบเข้าปั๊บลูกปืนฝืดทีนี้มันจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับอ้าวทีนี้วิแนวทางการแก้ไขในกรณีที่บูทตัวนี้สั้น อ้าวเราจะหาแหวน เนี่ยหาแหวนบางรองลงไปก่อนก็ได้หาแหวนบางสักตัวรองลงไปก่อนแล้วค่อยตอกลูกปืนลงไปก็ได้ นะครับหรือเราจะเชื่อมสามจุดนะเอาลวดเชื่อมแต้มหนึ่ง สอง สามแล้วก็เจียวออกให้เสมอแล้วก็วางลูกปืนลงไปนะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะอ่ามันก็จะมีสองแบบแต่ปัญหาที่จะตามมาให้พึงระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นดุมล้อหน้านะครับอ่าหรือว่าดุมล้อหลังนะครับทุกท่านนะหรือว่าดุมสเตอร์ด้วยนะ การที่เราเชื่อมพอกหรือว่ารองแหวน นะการที่เราเชื่อมพอกหรือว่ารองแหวนมันเลยบ่าขึ้นมาเยอะถ้ามันเลยบ่าขึ้นมาเยอะปัญหาที่เกิดคืออะไรรู้ไหม ตอกลูกปืนลงไปปั๊บลูกปืนไม่ถึงบ่าลูกปืนตลับนี้ก็ไม่ถึงบ่าฝั่งโน้นก็ไม่ถึงบ่า ทีนี้ อ่าดุมล้อเนี่ยดุมล้อมันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันก็จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เพราะว่าเวลาเราขันบีบเราขันบีบตรงกลางของลูกปืนถูกไหม อ่าลูกปืนไม่นั่งบ่าทีนี้บ่าหลวมมันก็จะสไลด์อ่ามันก็จะสไลด์แล้วดุมล้อมันก็จะสไลด์นะครับดังนั้น อ่าไอแกนตัวเนี้ยมันต้องเสมอกันพอดี นะแกนแกนบูทกลางเนี่ยนะมันต้องเสมอกันพอดีกับไอ้บ่าลูกปืนนะครับอย่ายาวเกินไป นะและก็อย่าสั้นจนเกินไปนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับให้ไปทำการแก้ไขผมเชื่อว่ามันน่าจะจบปัญหาที่ตรงบูทแกนกลางตัวเดียวนะครับ กับเราไปดูด้วยว่าถ้าบูทแกนกลางสั้นให้ไปหา อ่าลูกปืนยี่ห้อที่เราสั่นแล้วมันคลอนคลอนเนี่ยของใหม่สั่นแล้วมันคลอนคลอนมันจะมีระยะฟรีให้ตัว นะครับอ่าลูกปืนมันมีหลายแบบนะบางยี่ห้อเนี่ย แน่น เวลาขันบีบปั๊บล้อฝืดบางยี่ห้อเขย่าคลอนได้ขันเข้าไปขันบีบแล้วล้อก็ไม่ส่ายมันปกติมันพอดีนะเราต้องไปดูเรื่องของลูกปืนด้วยดูเรื่องของบูทตรงนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้นะก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับอาการลูกปืนดังลั่นนะครับทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับอ่าถ้าเป็นล้อซี่ก็ดูเรื่องของซี่ลวดด้วยนะครับเพราะว่าอาการ ลั่นมันเกิดได้จากหลายอย่างเออผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งเพลาล้อคดก็ดังได้เช่นเดียวกันนะเพลาล้อคดนะดังนั้นไอ้เพลาล้อเนี่ยก็ มีปัจจัยนะมีปัจจัยเช่นเดียวกันนะที่จะทำให้ล้อของเรามันดังได้นะครับอาการเพลาล้อคดนะอ่าตรงนี้ก็อย่าลืมนะเรื่องง่ายๆนะครับถอดเพลาออกมาเช็คด้วยเพราะว่าเพลาล้อหลังเนี่ยมักจะคดแต่ถามว่าล้อหน้าเคยคดไหมคดเหมือนกันนะครับล้อหน้ากระแทกหลุมแรงๆมันก็คดเหมือนกันนะครับล้อหลังเพลามันยาวเราก็เข้าใจอยู่เนี่ยอย่างเช่นเนี้ยเห็นไหม ความยาวของเพลาล้อเนี่ยนะครับมันยาว นะครับเนี่ยเพลาล้อมันยาว เวลาที่มันกระแทกลงกับพื้นมันจะโก่งตรงกลางนั่นแหละนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ